วันนี้ก็มาที่บริษัทเจอกับพี่คนนึงนะที่แกเป็นคนที่กินกาแฟจริงใจจริง ๆ เลยนะฮะไม่ทราบว่าชื่ออะไรเลยครับ
ชื่ออำพล
อำพลนะกินกาแฟมานานหรือยังฮะ
ประมาณ3 ปี
3 ปีแล้ว ตอนแนะนำทำไมถึงกินกาแฟฮะ
ก็เพื่อนแนะนำมาว่าลองกินกาแฟตัวนี้ดู
อ๋อและใช้ตัวอะไรตัว 3 in 1 ใช่ไหมฮะตัวขม
ใช่
อ๋อและกินวันละกี่ซองอะ
ปัจจุบันกินวันละสองซอง
กินมานานเท่าไหร่แล้ว
ก็ปีกว่าแล้ว2 ปีแล้วเกือบ2 ปีตอนแรกกินซองเดียว
อ๋อ เพราะทำไมถึงกินแล้วถึงกินต่อเนื่องเพราะอะไรฮะ
มันได้ผลไงมันก็คือว่าทำให้สุขภาพเราดี
ดียังไงฮะ
น้ำหนักมันลดลง
น้ำหนักลดนะฮะ
แต่ก่อนนี้129 โล
129
129 โลตอนที่เป็นโควิดอ่ะ129 โล
อ๋อฮะแล้วเวลาใช้ตัวกาแฟจริงใจแล้วเป็นไง
มันก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันน้ำหนักมันก็ลดลงลดลงข้าวก็กินได้น้อยลง
อ๋อ
แต่ว่ามันก็กินปกตินะ
ลงไป อ๋อแต่มันลงไปเอง
ลงไปเอง
อ๋อเหลือเท่าไหร่ครับปัจจุบันนี้
ตอนนี้เหลือ78
โอ้129เหลือ78
79 79ไปชั่งปัจจุบัน79
ก็เท่ากับลงไปประมาณ โอ้30
30
30โอ้120โอ้30 40 กิโลอะไร
ครับ แล้วไอ้ไปหาหมอหมอมันบอกว่าไม่เป็นอะไรตรวจสุขภาพแล้วปกติทุกอย่าง
อืม
น้ำตาลในเลือดแต่ก่อนตอนที่ ไม่ได้กินกาแฟมันมีน้ำหมอบอกค่อนข้างอ้วนแล้วมีน้ำตาลในเส้นเลือดอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็พอกินไปเรื่อยๆน้ำตาลมันก็หายไป
อ๋อแสดงว่าเป็นเบาหวานด้วยตอนนั้น
ไม่เป็นมันแบบ
อ๋อแต่มันสูงใช่ไหม อ๋อน้ำตาล
น้ำตาลในเส้นเลือดมันสูง
อ๋อแล้วกินไปมันก็ลดไปเอง
ขึ้นไปมันก็ลดลงไป
อ๋อแสดงว่ามันยังไม่ได้เป็นเบาหวานแต่มีภาวะน้ำตาลเริ่มจะเป็นเบาหวาน
ก็มันอ้วนไง
อ้วนมากเนี่ย มันลงไปเองเหรอแล้วไม่มีกินยาอื่นอะไรไหม
ก็ ไม่มีกิน ก็หมอเขาบอกตอนนั้นก็รู้สึกจะเป็น อะไรอะคล้ายๆกับอ้วนแล้วมันเหนื่อยไง
อ๋อเหนื่อยง่าย
เวลาไปหาหมอที่ไรมันขึ้นไปปุ๊บมันก็ไปตรวจความดันความดันก็จะสูง
อ๋อ
หมอก็ต้องให้นั่งพัก
อ่าฮะ
แต่ปัจจุบันนี้กินกาแฟไปแล้วไปหาหมอไม่ต้องนั่งพักตรวจแล้วปกติทีเดียวเลย
อ๋อแล้วตอนที่กินทำไมถึงรู้สึกว่าดีขึ้นตอนใช้เวลาเท่าไหร่แล้วถึงรู้สึกว่าเอ้ยร่างกายมันดีขึ้นตอนเนี้ยพอรู้ไหม
ประมาณปี เกือบปีอะ
รู้สึกว่าดีขึ้นเลยฮะ
ครับ
อ๋อ
รู้สึกน้ำหนักมันลดลงไป กางเกงมันหลวมลงแต่เราก็ไม่สังเกตอะไรพอกินไปเรื่อยๆมันก็ลดลงไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อวันละสองซองเหรอฮะ
ๆวันละสองซอง
กินตอนไหนอะสองซองนี้
ก็เช้าเช้าตื่นมาก็ อาบน้ำท่าแปรงฟันแล้วกินกาแฟซองหนึ่ง
อืมแล้วก็มีกินอาหารอะไรไหม
มันก็กินปกติ
อ๋อกินปกติเอง
แต่ว่ามันจะ ช่วงเช้ามันจะมีแบบ ไปถ่ายหน่อยหนึ่ง
อ๋อกินแล้วมันถ่ายง่ายขึ้นอ๋อแล้วก็ ตอนเย็น
ก็พอไปทำงานกลางวันมันง่วงก็เลยกินอีกซองหนึ่ง
อ๋อแค่สองซองเช้ากับกลางวันนั่นเอง กินหลังอาหารก่อนอาหารนะ
ได้หมดอ่ะ
อ๋อได้หมดแล้วแต่ใช่ไหมนี่ โอ้ก็โอ้โห เห็นผลค่อนข้างดีมากนะนี่ นี่คือเคสที่คนดื่มกาแฟนี่ก็มีหลายเคสแล้วบางคนที่เป็นเรื่องของผู้หญิงที่เคยมีปัญหาเรื่องประจำเดือนกินไปก็ประจำเดือนก็ดีขึ้นมาที่ไม่ค่อยมานี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก <laughs> เคสนี้ไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันที่เรากินกาแฟแล้วน้ำหนักลงไปประมาณ โอ้30 กิโลได้แต่ว่าใช้เวลาปีกว่ามันค่อยๆลงแสดงว่าไม่ใช่ลงทีเดียวคือมัน
มันไม่ได้ลงทีเดียวนะ มันค่อยๆลงค่อยๆลงของมันเอง
คิดว่าเดือนประมาณไหนได้ตอนที่กินตอนน้ำหนักค่อยลงประมาณได้ไหมว่าเดือนลงประมาณน้ำหนัก
ตอนนี้มันอยู่ตัวแล้ว
อ๋ออยู่เลยใช่ไหมก็คือไม่ลงแล้วตอนนี้
ไม่ลงแล้ว
เพราะตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็น้ำหนัก
79
79โอ้โหก็โอเคเลยนะก็ต้องขอขอบคุณพี่อำพลใช่ไหมที่อุตส่าห์ให้ข้อมูลแล้วก็เจอแกเพราะแกมาบริษัทนี่เจอสองครั้งครั้งที่แล้วแกก็มาเล่าเลยนะคราวนี้แกก็เห็นมาดื่มกาแฟอยู่แล้วก็ซื้อกาแฟไปกล่องเงี้ยทุกครั้งมาก็ซื้อกาแฟแกกินกาแฟทีนวันเป็นหลักเลยใช่ไหมฮะ
ก็ซื้อทีมกินเดือนหนึ่งสองกล่องอะ
สองกล่องใช่เท่ากับวันละสองซองใช่เดือนสองกล่องโอ้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อำพลมากนะครับที่ให้ข้อมูลครับขอบคุณครับ ดีครับ